มีความเป็นทิพย์ คุณจะทำนิดเดียวมันจะให้จำนวนมากรับก็ได้ ปัญหาคือ คนที่มีพลังจิตพอที่จะทำให้สิ่งเล็กๆกลายเป็นใหญ่ขึ้นได้เนี่ย จะต้องมีพื้นฐานบุญบารมีเหมือนกันมีความเป็นทิพย์
เสวนาจะปารานัง เสวนาโภช ลิกายหราธาพุทธาเนปุเตง อิทังปิสังเทระตนังปณิตังเอเตเสวนาจะปารานัง
คุณจะทำนิดเดียวมันจะให้จำนวนมากรับก็ได้ ปัญหาคือ คนที่มีพลังจิตพอที่จะทำให้สิ่งเล็กๆกลายเป็นใหญ่ขึ้นได้เนี่ย จะต้องมีพื้นฐานบุญบารมีเหมือนกัน
เสวนาโภช ลิกายหราธาพุทธาเนปุเตง อิทังปิสังเทระตนังปณิตังเอเต
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เลขพลิกชีวิตนะคะ เหมือนเช่นเคยคุณผู้ชมค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นการเปิดต้นรายการนะคะด้วยบรรยากาศที่เอามาฝากกันนะคะ เป็นการทำบุญนักรบนะคะ เมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะคะ เดี๋ยวผลงานชิ้นนี้เป็นของใครอะไรยังไงบ้างนะคะจะถามอาจารย์กันดีกว่านะคะ ทั้งสองคนพร้อมแล้วด้วยนะคะ ก็อาจารย์นิติกิจแล้วก็พี่อยู่ด้วยค่ะสวัสดีค่
ครับ สวัสดี
สวัส
ะ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ดีครับสวัสดีครับ
เปิดต้นรายการด้วยภาพบรรยากาศอิ่มบุญ
ใช่ของสัปดาห์ที่แล้ว
เป็ นผลงานของ
เป็นผลงานของน้องอ้นเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนาะเขาบอกว่าเป็น
ครับผม
น้องอ้น generation 2รุ่นที่1โอ้โหมีหลาย generation นะเนี่ย
สัปดาห์ที่แล้วพูดผิดไปหน่อย
ครับผม ของสัปดาห์ที่แล้ว
ดิฉันจำวันเดือนผิดแล้วตอนนี้งงเพราะมันมีหลายอีเวนต์หลายเหตุการณ์อะไรอย่างนี้
ครับผม งานเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็อนุโมทนาบุญสำหรับผู้ที่ทำบุญด้วยผมก็ไป
ใช่ ใช่แล้ว
ครับผม
ร่วมมาด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้โหคนบริจาคเยอะมาก
แล้ววันนี้เห็นบอกว่านอกจากภาพบรรยากาศงานเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะก็จะมีลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยไปทำบุญด้วยกันเยอะมาก
ครับผม ครับ โอ้โหเยอะครับมาทำบุญเยอะ ทำบุญจนเงินเหลือก็เลย
แต่ก็ ทำบุญต่อถูกไหมคะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าเก็บไว้ในบัญชี ทำบุญต่อแล้วกันเพราะว่าถ้าเอาทั้งหมดอ่ะให้วัดวัดเดียวอาจารย์ก็กลัวว่าเงินจะไปกองอยู่ที่เดียว
อืม
เป็นการบูรณาการเพราะอาจจะไม่ได้มีแค่วัดเนาะอาจารย์อาจจะเป็น
ทำประโยชน์ได้เยอะ
เผื่อมีไปมูลนิธินู้นอะไรเงี้ยชมรมคนอกหัก
ค่ะ
คือเรา
งี้
ฮะ
ให้เข้าไป
เหรอ เอาเหรอด้วยเหรอ นะคะ
ไปหาที่พักใจอยู่
เดี๋ยวถ้าเกิดมีบุญงานบุญบ่อยๆเดี๋ยวจะบอกผ่านทางหน้า
ครับ ครับผม
เดี๋ยวแจ้งครับแจ้ง
จอ
ครับผมอ้าว
นะคะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องอ่ะ
รีบไปอยากกระชับเอาเรื่องเรียน
เรื่องเรียนว่ามาเลย
ขึ้นมาเห็นว่าคนเริ่มรับสมัครเรียนกันเยอะมาก
ค่ะ
มากมายนะครับก็
อันนี้คือเป็นรุ่นต่อไปใช่ไหมคะอาจารย์
เขาเรียกว่า Generation 2 รุ่นที่3นะครับ
นะคะ
นะฮะก็ดูในหน้าแฟนเพจได้เขาบอกรูปยังไม่มา
ไม่เป็นไรก็คือเกิดให้ฟังไว้ก่อน
ครับผม เรียนแล้วได้อะไรอาจารย์ครับผม
ได้ความรู้ซึ่งความรู้เนี้ยมันเกินจากที่เราคิดนะครับคนอยู่ที่บ้านอาจจะนึกไม่ออกแต่คนที่เรียนเนี่ยพอเรียนไปแล้วเนี่ยชีวิตมีตัวเลขเข้าไปแล้วเนี่ยคือมีความสุขมากเห็นอะไรเป็นตัวเลขเห็นอะไรไขรหัส
ครับผม ครับ
แล้วได้ช่วยเหลือคนภาคภูมิใจช่วยตัวเองช่วยครอบครัว
อย่างผมไปเรียนได้ไหมผมกับน้องออยไปเรียนได้ไหมฮะ
ได้
เกิดไปเรียนแล้วเก่งกว่าอาจารย์นะ
ก็ยินดี
จริงเหรอ
แหมพี่
คือมัน
เอาจริงๆจริง
อยู่
มีคำพูดครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่าศิษย์ต้องเก่งกว่าครู
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับลูกต้องใหญ่กว่าพ่อแม่ก็คือว่าถ้าดีกว่าเหนือกว่าเนี่ยเราต้องยินดี ในฐานะเรือจ้างนะครับ
เหมือนเราส่งให้เขาได้ดี
เหรอครับ
คือนั่นคือประสงค์ของการสอน
มากขึ้นถูกไหมอาจารย์
แต่เก่งกว่านี่คือหมายความว่าต้องอยู่กับร่องกับรอยเป็นมีคุณธรรมป่ะอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่เก่งแบบมีคุณธรรมใช่ไหมคะ
คือถ้าทำดี คือเอาวิชาไปพัฒนาสถิติต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ในความถูกต้องแล้วทำให้ชีวิตคนดีขึ้นเนี่ยผมส่งเสริมอยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อสมมติผมเกิดไปเรียนกับอาจารย์งี้วันหนึ่งผม <laughs> ว่าจะเก่งกว่าผมไม่ได้คิดสูตรใหม่มาเนี่ยผมมาให้อาจารย์ช่วยแบบเขาเรียกทำวิจัยได้ไหม
มันควรจะร่วมกันครับเพราะว่า
เผื่อมันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
มันจะเป็นสมบัติของชาติ
ครับผม
อืม
คือคนในชาติจะได้รู้อย่างง่ายๆเรื่องที่เปลี่ยนเบอร์ให้เด็กเรียนหนังสือเก่งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับเมื่อมี154415ใส่เข้าไปแล้วไม่มีเลขเสียปะปน
ครับ
อืม
ผลก็คือสมองของเด็กการจำของเด็กการสมาธิเรียนเนี่ย
อ่ะ ครับผม ครับ
ดีขึ้นพัฒนาขึ้นเนี่ยคือ
อืม
อืม
ช่วยประเทศชาติ
มันก็คือเป็น
ช่วย
อ๋อ
ข้อดีที่เกิดขึ้นมากกว่าเอาไปทำให้มันเสียหาย
บ้านเมือง ใช่ครับ
ผมก็นึกว่า
ใช่ไหม
แบบว่าหลายๆคนไงเขาสอนเราก็ได้ตังค์กันเดี๋ยวก็จะงงว่าเฮ้ยอาจารย์ทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า
อ๋อ
มันมีสิ่งที่มากกว่าเงิน
จริงเหรอครับอะไรครับ
คือ
เรียนแล้วเราสอนไปแล้วเนี่ย
ครับ
คนเปลี่ยนชีวิตดีขึ้นนะครับ
ครับผม
อืม
คนไปทำสิ่งดีๆและอีก
ฮะ
ค่ะ
อย่างหนึ่ง ในเรื่องของการเรียนเรื่องตัวเลขเนี่ยมันเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมเรื่องทำความดีด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าใคร
ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
มาแล้วนะคะเพจนี้นะคะเจน2รุ่นที่3
เรียนตามนี้ฮะ ครับผม
วันเสาร์ที่27กันยายนนี้
ครับผม
นะคะเปิดอีกหนึ่งหลักสูตรให้รีบจองนะอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยจะมีชอบมาจองหน้าห้องเรียนหน้างาน
ครับผม ครับผม อ๋อรุ่นที่แล้วก็มีครับ
ไม่ให้แล้วนะ
มีทุกรุ่นครับอะไรนะฮะ
พยายามจะไม่ให้นะ
มันเกินยอมจำนวนมากเลยครับ
<laughs> พยายามแบบว่า ให้จองเข้ามาก่อนดีกว่าเราจะได้รู้ว่าทั้งหมดเท่าไหร่ได้เตรียมหนังสือให้ครบถ้วนอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับผม ครับ ครับ ครับฝ่ายรับสมัครเขาก็มาบ่นกันก็แต่เขาก็แต่ก็ต้องให้เรียนนะคะเพราะว่าบางคนมาไกลมาก
อืม อืม
บางคนถ่อมาไกลแบบ
อืม
อยู่ใต้สุดแล้วมาถึงแล้วยังไงไล่กลับบ้านเหรอครับ
ก็จะไม่ให้เรียนก็ให้ที่
แต่รอบนี้ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับผมยังไงครับ
มีพระสงฆ์มาเรียนด้วย
ครับผม
คือแต่ละรุ่นจะมีไม่ซ้ำกันใช่ไหมอาจารย์
นะครับ
ครับผม
บางรุ่นมีคนสูงอายุมาเรียนบางรุ่นมีพระสงฆ์มาเรียนด้วย
ครับผม
แล้วรู้สึกรอบนี้จะมี
ใช่ไหม
คนที่พิการนะครับ
ค่ะ
มีคนพิการ3ท่าน
อ๋อก็มาเรียนด้วย
ซึ่ง ใช่ครับ
คืออาจารย์รับทุกคนเป็นลูกศิษย์ทั้งหมดถูกไหมคะ
ครับผม
เราไม่ได้คัดเฉพาะแต่ว่าให้
ครับ อันแน่
คนที่สมประกอบเท่านั้นคนพิการห้ามไม่
คือ
ผมเล่นได้ปะ
เขาเรียกว่าอยากจะเรียนแล้วก็พร้อมที่จะเรียนนะครับก็มาเรียนได้
ค่ะ
เจ๊เอ๋
พี่ยูคะ
เฮ้ยแป๊บเดียวมีกระเป๋ามาแล้ว
เขาตกใจไหมคะตกใจหน้าพี่แหละ
เจ๊เอ๋
<laughs> อยากให้ผม
นะ
อ๋อ
ตก <laughs> ทำอะไรไหมฮะ
มีกระเป๋าเขาว่ามีกระเป๋าแจกด้วยตอนเรียน
อาจารย์คะ อาจารย์โบกไปข้างๆได้นะไม่ว่ากัน
ครับผม ไม่รู้ก็อยู่ดีก็ยื่นให้มาอ้าวแล้วเขาเรื่องเราดีกว่า
กว่าจะได้เข้าเรื่อง
ครับผม
ครับผม
เราก็เกริ่นไปหลายเรื่องแล้วนะคะ
SMS มา 4642200 นะครับ
ใช่เหมือนเดิมส่งมาหน้าจอ
เบรก 2จะไปอย่างเร็วและแรง
อาจารย์บอกว่าหลายคนที่ดูรายการเราเนี่ยนะคะ
ครับผม
อย่าพยายามจ้องแต่เฉพาะเบอร์ของตัวเอง
ครับ
ให้ฟังทุกเบอร์ ให้ฟังทุกๆข้อมูลที่อาจารย์พูดให้ฟัง
เอาความรู้ไปใช้ สิ่งที่พูดทุกอย่างเป็นความรู้หมดครับผม
นะ
นอกจากเรื่องตลกตลกที่ผมพูดออกไปไม่ต้องไปใช้
ที่เหลือฟังอาจารย์เอานะคะ
นะฮะ มาเริ่มดีกว่าครับ
ครับเลข
วันนี้เรามี
จากวันนี้
วันนี้
ตัวเลขในกลุ่ม3ตัวนะคะที่เป็นเลขกลุ่มที่ไม่ซ้ำกันด้วย
ผมจะถามเพราะว่ามันมีเลขที่อาจารย์ให้หลีกเลี่ยงอยู่คือ
ใช่
782กับ879 มี
คือ ละ
อาจารย์เคยบอกว่าให้เลี่ยงเลข0 3 7
ใช่ 7 8แล้วก็ 1 1ใช่ไหมคะ2 2
8 แต่ เบ สิกเลย0 3 7 8อะไรนะฮะแต่
ค่ะ
ครับ
เนี่ยมันมี782แล้วก็879ด้วยอาจารย์ยังไงครับ
ซึ่งหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไม 789หรือว่า 879เนี่ยเป็นเลขของการเรียกทรัพย์
ฮะ ฮะ ครับผม
แต่ให้ระวังเพราะอะไร
คือความรู้เนี่ยถ้าขั้นสูงนะครับ
ค่ะ
การเอาเลขที่ดูอันตรายเนี่ยมาชนกันเนี่ยในบางคู่เนี่ย จะกลายเป็นผลดี
ค่ะ
อย่างกรณีนี้เมื่อ7กับ8จับกันจะเกิดพลังในด้านบวก
ครับผม
ในเรื่องเงินทองอำนาจนะครับบริวาร
ครับ
แล้วพิเศษคือตัว8กับ7อยู่ด้วยกันนะครับ7กับ8อยู่ด้วยกันจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชค
อ๋อ
นะครับทีนี้
ค่ะ
ไม่ต้องการให้คนไปจับจ้องว่าต้องไปหาเบอร์ที่มีแต่เลข
ครับ
อืม
789ถ้าเราวางเลขได้ลักษณะนี้ก็ให้ผลดี
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
ต้องอยู่ตำแหน่งไหนครับอาจารย์
คือถ้าให้ปลอดภัยที่สุดนะครับต้องไว้หน้าสุด
อ๋อ
ก็คือ3 ตัวแรกใช่ไหมคะ
กรณี 7 ใช่กรณี782เนี่ยตัวที่ต่อจาก7ตัวเลขที่ต่อกับเลข2ได้เนี่ย
อืม
จะมีบางตัวที่ต่อไม่ได้
ค่ะ
อันนั้นต้องศึกษาเพิ่ม
อันนี้ถือเป็นศาสตร์ขั้นสูงใช่ไหมครับ
ถือว่าสูงขึ้น
เอาง่ายผมแนะนำคุณผู้ชมว่า
อืม
ดูไว้เป็นกรณีศึกษาแต่อย่าพยายามใช้เลยดีกว่า
ที่อาจารย์บอกนะคะว่าดูไว้ได้แต่ถ้าจะทำให้มันเป็นสายขั้นสูงขึ้นก็ต้องเรียนก่อน
ดูไว้ได้อย่าพึ่ง ใช่ ใช่ไม่ใช่อยู่ดีๆคุณเดินออกไปแสดงว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราต้องไม่ธรรมดา
อืม อ่ะ
เกี่ยวความ
เพราะ
คือ
รู้นี้
ว่า
แค่เราเห็นตัวเลขขึ้นมาเนี่ย
พักหลังๆนะผมจะเห็นสังเกตได้ว่าเวลาอาจารย์ให้เลขในเบรกแรกเนี่ยมักจะลิงก์กับ
ก็ไม่ธรรมดาแล้วอ่ะ ฮะ แขกรับเชิญ
แขกในเบรก 3
ครับผม
วันนี้ซึ่งพิเศษถูกไหมคะ
ครับผม
ที่บอกว่ากลุ่มพิเศษที่บอกเป็นกลุ่ม879เนี่ยเป็น
ใช่ครับ
ครับ
กลุ่มพิเศษจริงเพราะว่าถ้าใครที่ไม่ได้เรียนกับอาจารย์มาก่อนแล้วไปวางเนี่ย วางไม่ดีวางผิดเนี่ยพังได้
เอาเป็นว่าเราไปพูดกันมากแล้วดีกว่าเดี๋ยวผู้ชมจะไขว้เขวเดี๋ยวเบรก 3ค่อยมาดูตัวคนที่เขาใช้อันนี้จริงๆเรา
อืม อืม ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
ดู SMS กันดีกว่า
ดูเลยใช่ไหม
ครับผม
เบรกแรกเลย
เบรกนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ข้อความถ้ามาพร้อมก็มาเลยนะคะ
เกษตรกรครับ
9528809 แล้วก็
ครับ
เสีย
2676294ค่ะ
ครับผม
ทั้งสองเบอร์นะครับเพราะว่า880เนี่ยทำให้อารมณ์รุนแรงหรือเสียในเรื่องการลงทุนเรื่องเงินได้
ครับผม
แล้ว676คือการเสียทรัพย์นะครับ
อืม
ฉะนั้นไม่ดีทั้งสองเบอร์
ครับไปอย่างรวดเร็วครับ
อืม
ข้ามนะครับ
นะคะต่อมานะคะถัดไป
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนดีกว่า
ผู้หญิงครับ
ค้าขายดีไหมนะคะผู้หญิงใช้2829461 ค่ะ
ครับผม
พลังเนี่ยให้เรื่องเงินเรื่องทองค้าขายดีแต่ปัญหาคือ
ครับ ครับผม ฮะ
เลขนี้ผมไม่รู้ว่าขายอะไร
อ๋
อ๋อเหมาะกับใคร
ถ้าขายเหล้าก็เหมาะ
อ
อ๋อ
หรือว่าทำธุรกิจที่มันใหญ่หน่อย
ครับผม
อืม
นะครับ
ใหญ่ๆนี่อะไรครับบ้าน
ขายบ้านก็ได้
อืม
ครับ
เล่นหุ้นพอได้
ครับผม
อสังหาได้ใช่ไหมคะ
นะครับบางคนก็ อสังหาก็ได้ก็ บางคนก็ค้าเกี่ยวกับส่งออก
อ๋อ
ค่ะ
นำเข้าส่งออกนะครับ
ครับผม โอเคต่อไปเลยครับ
อืม ต่อไปนะคะอีกหนึ่งเบอร์ค่ะขายที่ดิน
ครับ
8782354
อันนี้แสดงว่าเป็นคนที่ไปเลือกตัวเลขตามสูตรหรือไปดูในเว็บไซต์มานะครับ
ครับผม
ถือว่าใช้ได้ใช่ไหมคะ
คือเลขมันอยู่ในเกณฑ์ดีเลยล่ะ
อ่ะ
นะครับก็ใช้ได้ดีกับเรื่องที่ดินครับ
อืม ค่ะ
โอเคครับแล้วก็
อ่ะ
ก่อนออกไปขออีกนิดนึงมีคำถามมาก่อนนะเข้าตูเป็นอย่าเพิ่งเปลี่ยนนี้นะฮะเขาถามว่าถ้าจะขายที่ดินควรจะมีเบอร์อะไรครับ
ตัวเลข
คุณพี่ที่คุยกับผมเมื่อกี้ตอนไม่รู้ว่าฟังให้ดีนะครับขายที่ดินเบอร์อะไรครับดีครับเลขแบบไหนฮะ
หลัก
จริงๆก็คือเลขวันนี้ที่เราพูดถึงนะครับ
ก็คือ782หรือ 879
782นำหน้านะครับแล้วก็879หรือว่า789
ค่ะ
แล้ว
แต่การวางตัวเลขให้ต่อกันเนี่ยมันจะกลายเป็นผลดีหรือร้ายเนี่ยตอนนี้แหละ ต้องมีความรู้
อ๋อ
แค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นโดยหลัก3ตัวแรกเป็นหลักไว้ก่อนที่เหลือนี่ต้อง
ใช่ครับ
เอาปลอดภัยปลอดภัยไปครับผมต่อครับ
เรียนเพิ่มเติมไป นะคะแม่บ้านนะคะ2829242ค่ะเสี่ยงโชคได้ไหมคะอาจารย์เบอร์นี้
เสี่ยงโชคได้ครับแต่อาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่ มุ่งเรื่องการเสี่ยงโชคโดยตรง
ครับผม
นะครับ
นะ
ครับ
ถ้าจะเสี่ยงโชคต้องเปลี่ยนนะคะแต่พอได้อยู่นะคะแม่บ้านนะคะ0588485แล้วก็9872169
พอได้ครับผม
ดีไหมฮะ
ดีไหมคะ
เสียทั้งสองเบอร์
เสียสองเบอร์ครับ
เสียสองเบอร์เลยครับ
เสียสองเบอร์ผ่านไปครับ
เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนคู่นะคะ
เปลี่ยนทั้งสองเบอร์นะครับ
ครับผม
แฟนรับเหมาก่อสร้างนะคะอาจารย์1565871 งานจะดีมีเงินไหม
อันนี้ก่อนนะฮะ
ปัญหาคือตัวเลข71เนี่ยคืออารมณ์ที่รุนแรง นะครับ แล้วก็ตัว85ก็ยังสร้างปัญหาได้คือการมีเงินมีแต่ปัญหาเยอะ
ครับผมตัวเขาเองเนี่ย เป็นผู้หญิง
9596436 อันนี้ผู้หญิงใช้ คู่กับเบอร์นี้เลยเขาเป็นแฟนกัน
คู่กับเบอร์นี้เขาเป็นอันนี้
95959
9596436
ครับผม
เบอร์เขาคงใช้ต่อไปได้นะครับ
แต่เบอร์ของแฟน
เบอร์ของแฟนเนี่ยจะมีปัญหาเยอะเรื่องอารมณ์ต้องสังเกตดูว่าคนใช้เลข71เป็นเหมือนกัน
ควรจะเปลี่ยน ค่ะ
อารมณ์รุนแรง
ครับผมต่อไปครับ
ถัดไปนะคะวันนี้เราข้อความเราเยอะนะต้องรีบเลยนะคะ 3247232 แล้วก็อีกเบอร์นึงนะคะอาจารย์7899646ค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม 9789646ครับ
978
ทีนี้ถามว่าอะไรฮะ
จะใช้เบอร์ไหนเดียวกันคะระหว่างเบอร์ 1กับเบอร์2
เนี่ยแหละครับ
มีเลข47ติดอยู่มันจะมีผลทำให้เสน่ห์ลดลง หรือว่าความเคร่งเครียดนอนไม่หลับก็ได้นะครับ
อ๋อ ครับผมครับครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็โหดร้าย
ครับผม
9789 คือเป็นผู้หญิงแนวโหด
ครับผม
นะครับถ้าต้องการความน่ารักต้องคำนึงด้วยว่าการใช้พวกกลุ่ม789เนี่ย มันทำลายความเสน่ห์ของเรา
และอันไหนมีเงินมีโชคมากกว่ากันครับ
ใน 2เบอร์นี้
ครับผม
คือถ้าเอาโชคก็เบอร์ที่ 2
เบอร์หลัง
เบอร์สองนะครับ
นะครับ
นะคะ
ต่อมาครับ
ต่อไปนะคะ1910363
63
เสียครับ 103 เสี
นะคะการเงินและบริวาร
เสียเลยครับ
ยครับจัดว่าเสียเลย
ผ่านเลยครับ
เปลี่ยนเลยนะคะ
อ่ะครับผม
6946246นะคะบัญชีค่ะเงินงานรักเป็นไงบ้างเบอร์นี้ผู้หญิงใช้
ครับผม ครับผมครับ
มันเป็นเลขที่เน้นโรแมนติกเน้นความรักแต่บอกเป็นนักบัญชีปุ๊บเป็นคนที่ถ้าใช้ตัวนี้จะไม่ค่อยรอบคอบ
อ่ะฮะ ครับผม ครับ โอเค
โอ
จะรักส้บายจะจดผิดบ้าง
อ๋อโอเค
ค่ะ
นะครับยังถือว่าไม่ดีกับอาชีพนะ
ก็ความรักได้แล้วการงานไม่ค่อยดีเพราะ
ค่ะ
อ้าวนายทหารครับ
นายทหารว่ามาเลยนะคะระหว่างเบอร์2982359นะคะแล้วก็เบอร์4591935
ครับผม ครับผม เบอร์ไหนดีกว่าครับ
2เบอร์นี้
ต้องบอกว่า มันให้พลังดีเนี่ย
ครับผม
เบอร์ที่2จะให้พลังดีเรื่องราชการ
ค่ะ
ครับผม
แต่เบอร์แรกให้พลังทรัพย์แต่ว่าออกแนวเจ้าชู้
ครับผม
เลยไม่รู้ว่าอยากได้แบบไหน
ครับผม
อ๋อ
ถ้าเอาแบบราชการ
<laughs>
ส่งมาอีกทีนะ
นะครับเบอร์สองครับ
ผมเอาเบอร์ที่2ดีกว่า
ครับผม
นะครับ
นะคะ
ครับผมต่อมาครับ
ต่อไปนะคะผู้หญิงค่ะเบอร์9266149แล้วก็เบอร์ 9266549
ครับ ขายมือถือครับ
ใช้เบอร์ไหนดีคะ
ขายอุปกรณ์มือถือครับ
ดู
ดูคล้ายกันมากเลยนะ
มีเงินและมีความรอบคอบเนี่ยแนะนำเบอร์ที่2
ครับผม เบอร์ที่สองนะครับผู้หญิงครับอ่ะเบอร์ต่อเลขต่อมาครับ
ครับผม
ต่อไปนะคะ
ครับผม
ข้อความมาเลย นักเรียนนักศึกษานะคะ 4573643 แล้วก็
ครับผม และ
เสียทั้งสอง
7528412
เสีย 2เบอร์ครับ
เบอร์ สมาธิสั้นควรเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนทั้งคู่
ครับผมผู้ชายครับ
โอ้โห
662 3546
เป็นไงครับ
อันนี้เน้นเลขเสน่ห์เลย
ครับผมครับ
นะครับ
อย่าไปเจ้าชู้
ก็หาเงิน
ตั้งใจ
ที่ไหนนะครับครับผม
คล่อง
<laughs> อันนี้สุดจะเลขจะหายไปหนึ่งตัวนะ
เสียครับ เสียครับเพราะว่า เดี๋ยว
ไม่ต้อง7ตัวดูยังไงก็เสียใช่ไหมครับ
นะ 62826
ยัง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มันหายไปนะตัวหน้าคืออะไรเอ่ย
เลขหน้าคืออะไรครับ
เลขตัวหน้ามีไหมคะ966
96282
966 2826 ค่ะ
โอเคครับ
อ๋อ ดีเรื่องเงินนะครับแต่คำว่าเป็นพนักงานโรงงานเนี่ยเลขนี้เหมือนพ่อค้าไม่อาจจะไม่เหมาะ
ครับ ครับผม อ๋อ ครับผม
นะครับเพราะดูแล้ว
ครับผม
คือคนใช้แบบนี้มักจะมีความรู้สึกอยากออกไปทำธุรกิจเอง
ครับผม ครับผมครับ
โอเคนี่เราลุ้นตั้งแต่เบรกแรกนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งมากันต่อได้นะคะที่
ครับผม ผมก็พยายามเร่งจนหอมหืยขึ้นเลยนะครับ ฮะ ครับผม
4642200 นะคะเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยมาดูกันต่อที่หน้าจอเรานะคะสักครู่เดียวค่ะ
ครับผม ครับครู่ครับ